ដាក់មក បាក់ដោះអាមួយនោះ ទីដេញអាណានេះដេញ អាជ្រេកត់ពងល្អង ទេ វាតូច វាមានខ្សែនេះលេច អានេះ
สายคอนโทรล
ជួយប៉ះនេះ
ดูมือครับช่าง
ច្រំឲ្យអានោះវាដាច់ គិតប៉ះ
งานเข้า งานเข้า
នេះអាខ្សែតូចនោះ
สายคอนโทรล
ខ្សែណាអុយ
ยาวมากครับ เสียเวลาครับวันนี้
ខ្សែតូចនេះណា វាមិនដេញលិចអាណានេះណា នេះ អាខ្សែនេះណា វាលិចអាខ្សែនេះ អាតូចនេះ គូល្អងទីតូចញៀបណា វាមិនលិចច្រើនណា ច្រំអានេះ ច្រំអានោះឲ្យដាច់ណា ប៉ាធំនេះ ទៅចាក់អាធំនេះ
តែកមេតណូ ស្រួយលាវមកចារ អឺ
មុត មុតទៅទៅក៏ចាក់ទុនតែប្រូ
ป๋าแนนลูกมือ เฮียก๊อบ โอ้ แตรเขาไม่ติดแตรลมเนาะ ถอดหมดเลยครับ ตัวนี้เอง โอ้ ถอดง่ายแล้วทีนี้ เออ แตรเอง ต้องอุดไหมลุง ไม่ มันโหดดิ
เออ มันโหด
R3 R3 ใช่ไหม
เออ นี่แหละ R3
R3 มีนัมเบอร์มาเลยเนอะ เนี่ย ตัวนี้เขียนว่า R3 มา
เฮ้ย ดีมันถอดได้ ถ้ามันถอดไม่ได้
นับเลย กะละไงนู่นนี่ให้เอง
บางรุ่นมันอยู่ในเก๋งนะ ถอดในเก๋งถอด
ตัดครึ่งได้ไหมลุง
เมื่อกี้อันยังมือทะเบียนนู่น เจนจุยนอนเลย เจนจุยเลย ค่อยๆ เจนจุย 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 อ๋อ ตรงไหนค่อย เออ
อ่ะ โอ้ ป๋าแนนแข็งแรง
เจนจุย
โอ้ เจนจุย ยาวจุดนี้
เอา เจนจุย เจนจุย ยก ยก
ก็เป็นสรูดเนาะ
โอ้ ล็อกตัวนี้ ก็มาดูตัวนี้ก่อนนะ
ដោះបាល់ចេញទៅនោះ
ได้ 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 บ้านจะมา
ตัดเลยนี่
ตัดแล้ว
ระวังโดนมือตัวเองนะ เฉียงๆ หน่อยวะยี ตัดเฉียงๆ หน่อยวะ เฉียง เฉียงมือเองนะ
ตัด បាច់ច្រំมันเกิดปะนี่ละ กัดตัว นี่ตัวไหน
โอ้ ดึง หลุดเนาะ โอ้ เนาะ
เอาไป อัดไป เอาไป ไปอัดไป แต่ด้านหลังนี่ก็ 10 โล ตู้กะกรึกะกรีอยู่เอง
ដាក់ទៀតមកទៅ មើលវានេះសិន
นี่ช่วยจับไปประมาณนั้น ไอ้ ដាក់ตัวนี้ เนี่ย ตามอันนี้นะ อ่ะ จับใส่ดิ ตามอันนี้ ยกขึ้น เออ ตามอันนั้นแหละ คู่ขึ้นไป อ่ะ
ได้แล้วครับเบียร์
นี่
ดูการใส่สายครับ
เออ หน่อย เริ่มดู เวีย บานด้วย มันต้อง มันงอ มันสั้นกว่า จับงั้น จับงั้น แม่มือชบอ่ะ เนี่ย ได้ในสัน
สายยาว แตกยาวมาก
เนี่ย เบียด เนี่ย
ได้แต่แน่นยึดด้านนิดเลยเนาะ
จับในตรงกลางที่กบ
อ่ะ สองคนเลย สองต่อ
ตรงกลางดิ
สองต่อ สองต่อ คะ มาตรอเฮยบอก กรมได้กรม
พอไปถอดตรงไอ้
ได้ไหม
ด้านในได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน สายมันหมุนหมุนนะ ไปทางนี้ได้ไหม ก๊อฟ ได้ไหม ฮะ
ถอดง่ายอยู่เนาะลุงเนาะ ถอดกระโปรงออกก็โล่งจนนี่
เดี๋ยวพอนี่ไปต้องเงี้ย ไปทะนุไปนี่เลย เป็นบ้าน
โล่งครับ
อนุบาลก็
ง่ายอยู่ครับ ถอดกระจังถอดอะไรออกก็โล่งเนาะ
ถ้าโกเบน
กระโปรงอนุเวีย
ถ้า 135 นี่ฟันไอ้
มัดเพื่อมุนเต็ก เพื่อเวงเต็กไป ไอ้เตียงเราดึงไปข้างหลังได้อยู่เนาะ
ฮะ พอดีเลย พอมันเข้าซอกเข้าซอยเกือบ
ถ้าตรงนี้มันสั้นเราก็เอา ตรงนี้มันยาวเราก็ดึงตรงกลางออกไป อ๋อ
ดึงออกไป ดึงเข้าไปข้างใน
ดึงตรงกลาง
ดึงที่ตะแนงเลย ดึงที่ตะแนงเลย ดึงที่ตะแนงก่อนเลย ดึงตรงไอ้ที่เข้าตอนแรกเลย อีก พอ อีกนิดนึง พอ อ่ะ เอากุญแจเบอร์ 19 มา
กุญแจเบอร์ 19 หน่อยครับ ស៊ីសេះដែរបង กระหายแล้วเนาะ ร้อนขนาดนี้อะ คือจะไม่กระหายน้ำนี่เนาะ อันนี้งอไต้นะបងเนาะ เพราะว่าตัวงอก็ได้สิ
อันนี้นี่งัดอันนี้ได้
อันนี้มันงอ งอ
งัดอันนี้เอาเลยมา
เกลียวยังจิละ มันจอมเกลียว
จอม จอมมาจูเลย
จู
เข้าแล้ว เข้าแล้ว แต่มันไอเนี่ยมันหัก หัก
เดี๋ยว เราดึงมานิดหนึ่ง ทางนู้นงออยู่
เนี่ยนี้เอาไอ้ตัวรัดมารัดหน่อย
បងត្រេន
อันนี้สายนั้นนะเนี่ย มันใช้สายไอ้
สายจะยาวมานิดนึงครับ ดึงเข้าได้อยู่
แต่ก็เป็นสีเขียว น้ำมันมานี้ได้ไม่ได้ช็อต
อ๋อ นี่ให้เวีย อันนี้ไอ้
ปะยางไปเชี่ยเลย
ปะยางรองไปเชี่ยเลย
ปะยางรองไปเชี่ย
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว กำลังลองครับ ฝาข้างยังไม่ใส่ครับ ลองดูก่อน ได้เปล่า นี่แว่นตาด้วยนะ แว่นตาด้วยนะ ได้แล้วครับ กำลังจะเริ่มงานต่อแล้วครับนี่ ซ่อมเสร็จก็เรียบร้อยดีครับ ทำงานต่อครับวันนี้ พอได้อีกสักสองสามเที่ยวครับ